แห่แก้บนไอ้ไข่ แม่ตะเคียนหลังงวดก่อนได้เลข 83 ตรงกับ ถูกรางวัลลอตเตอรี่จับตาเลขหางประทัด บ้านทั่วสารทิศแก้บนไอ้ไข่ แม่ตะเคียนหลังได้เลขตรงกัน 83 ที่สำนักสงฆ์ พุปะหัง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เสียงจุดประทัดดังสนั่นวัด ที่สำนักสงฆ์ พุปะหัง ตำบล ยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ชาวบ้านทั่วสารทิศ แห่มาแก้บนไอ้ไข่ และแม่ตะเคียนหลังได้งวดที่ผ่านมาได้เลขตรงกับ 83 จนมีคนถูกจำนวนมาก ผู้ที่ได้โชคจากรูปปั้นไอ้ไข่ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า ทางขึ้นวัด ก็นำรูปปั้นไก่ตัวใหญ่2ตัวพร้อมน้ำแดง เครื่องเซ่นไหว้อื่นๆ และประทัดจุดถวายกันอย่างสนั่นหวั่นไหว ดังสนั่นวัด โดยรูปปั้นไอ้ไข่ได้สร้างขึ้นและมีพิธีเบิกเนตรเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา จากพระเกจิที่มีญาณบารมีที่สูงทำให้ผู้มาร่วมในพิธีเลื่อมใสศรัทธา จึงขอพรไอ้ไข่ งวดแรกวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นเลข 83 มีชาวบ้าน ถูกกันหลายคนทำให้เป็นที่เลื่องลือ โด่งดังไปทั่ว จนชาวบ้านนำผ้าสามสี ผูกที่เอว เพื่อความเป็นสิริมงคลรับขวัญไอ้ไข่ ให้โชคพร้อมถวายน้ำแดง หนังสติ๊กของเล่นเด็กมากมาย ยิ่งใกล้วันหวยออก สลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกรางวัลก็มาแก้บน คนเพิ่งทราบข่าว ก็เข้ามากันใหม่ นายไพรัตน์และ นางวราพร นวมสุคน สองสามีภรรยาเปิดเผยว่าได้นำไก่2ตัว พร้อมประทัดมาแก้บนไอ้ไข่หลังจาก มาร่วมพิธีเบิกเนตรไอ้ไข่และดูในขันน้ำมนต์ตอนทำพิธีเห็นเลข 83 จึงจุดธูป บนประทัดกับไอ้ไข่ กับไก่ตัวใหญ่1คู่ กับไอ้ไข่ไว้และมาถูกลอตเตอรี่ 10 ใบ เมื่องวดที่ 16 ธันวาคม ก่อนหน้านี้ก็เคยมีโชค ถูกเลขกับแม่ตะเคียนที่อยู่บนยอดเขาด้วยจนต้องมาแก้บนให้ ขณะที่นางนฤมลชาวบ้าน ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เปิดเผยว่าตนมีโชค จากแม่ตะเคียนบนยอดเขา พุปะหังมาหลายงวด บอกท่านว่าถ้ามีโชคจะนำชุดไทยมาถวายอีกโดยตนถูกมา3งวดแล้วมีทั้ง3ตัวและ2ตัว ส่วนชาวบ้านอีกคนถูกมาแล้ว6งวด มากันด้วยใจเพราะขับรถมอเตอร์ไซค์จากอำเภอบ้านโป่งมาถึงอำเภอปากท่อระยะทางประมาณ 90 กิโลเมตร วันนี้ได้นำชุดไทยพร้อมพวงมาลัยมาถวายท่าน ขอให้ปังๆอีกงวด ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านจากจังหวัดนครปฐมเดินทางมาเป็นคณะเพื่อมาแก้บนแม่ตะเคียน มาไหว้ครั้งแรกได้เลข 83 ซึ่งถูกเลขท้ายจึงกลับมาแก้บนในวันเดียวกันด้วยและยังมีคนอื่นที่ถูกรางวัลอีกมาก แต่ยังไม่ได้เดินทางมาแก้บนในวันนี้ อย่างไรก็ตามหลังที่แก้บนแล้ว คนที่นำประทัดมาจุดถวายก็จะดูเลขและหางประทัดของตนเองปรากฏเลขมี 2 ตัวและ 3 ตัวได้แก่ 58 209 16 140 79 083 โดยบางเลขยังไปบังเอิญตรงกับเลขดังของวงการหวยอีกด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก